ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมพรได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ 39 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีออกจากสถานีชุมพรแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมพรไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีสวี หลังสวนละแมเป็นสถานีต่อไป สถานีชุมพรในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และประสบแต่ความโชคดีขอบคุณค่ะ
ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่ 39 กรุงเทพอภิวัฒน์-สุราษฎร์ธานี ออกจากสถานีชุมพร ทำขบวนโดย Daewoo 2530 นะครับ